สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวข่าวเรื่องราวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า อดีตสสพรรคปชป.ศิริโชคโสภา ออกโรงแจงนโยบายประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและก็ออกมายืนยันว่าวันที่สี่สิงหาคมนี้จะเข้าครม.แน่นอนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็คอยรับฟังว่าจะมีโอกาสเข้าจริงไหมไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อต่อไปนะครับผมก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า หนึ่ง โครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่หนึ่งงบเพิ่มเติมเพื่อจ่ายบัตรสีชมพูที่ค้างกันอยู่งวดที่สองที่สามอะไรประมาณนี้นะครับผม สอง โครงการประกันรายได้ให้ชาวสวนยางระยะที่สองจำนวนเงินทั้งสิ้นทั้งหมดก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทระยะเวลาก็คือหกเดือนเริ่มตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นั่นเอง ทั้งสองโครงการจะเข้าสู่การพิจารณาของครม.ในวันอังคารที่สี่สิงหาคมหกสามนี้ ที่ผ่านมาอาจจะติดขัดเกิดปัญหาความล่าช้าไปบ้าง ที่ไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของครม.เนื่องจากว่ามีการปรับตัวเลขของเม็ดเงินเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับพรบวินัยการเงินการคลังนั่นเอง และก็รอความเห็นจากกระทรวงการคลัง ผมได้ประสานไปกับทางกยท.แล้วว่า เพื่อที่จะเร่งรัดการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ยังค้างจ่ายในประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่หนึ่งนั่นเอง และในวันนี้ จะมีการเสนอ วาระสำรองจ่ายเข้าสู่บอร์ดของธกส.และเมื่อครม.อนุมัติในวันอังคารที่สี่สิงหาคมนี้ทางธกส.ก็จะทำการจ่ายเงินส่วนที่ค้างให้ท่านในวันที่ห้าสิงหาคมตามข้อมูลของกยท.เลยนะครับ ในส่วนของประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่สองนั้น เมื่อครม.อนุมัติในวันที่อังคารที่ สี่ สิงหาคมนี้ก็จะมีผลย้อนหลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาคม และจะเริ่มจ่ายเงินในช่วงเดือนกันยายนนั่นเอง ความหมายก็คือเราจะไปเริ่มนับตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมนั่นเองครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้สบายใจได้ พวกผมพรรคปชป.จะยืนเคียงข้างและก็เดินหน้าไปด้วยกันนะครับผม นี่ก็คือเป็นคำกล่าวอ้างของนายศิริโชคนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเราก็ต้องฟังกันไว้นะครับผมว่าจะทำได้จริงหรือไม่อย่างที่ พูดและบอกกล่าวกับพวกเราชาวสวนยางนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะอย่างไรหรือคืบหน้าจะผลจะเป็นอย่างไรก็รอดูในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่นายศิริโชคกล่าวอ้างหรือไม่นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไป